เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้จิ้มพริกนะครับเนี่ย อื้อหือ
ทุเรียนลูกเหนียวเลย อร่อยเลย
เดี๋ยวเราจะมาชิมดูนะครับ
เงียบไหม
โอเคครับ ก็กลับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมก้านะครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปหาผลไม้ในป่านะครับ โอ้โห ทุกคน เดี๋ยวเราก็ได้มากับเพื่อนนี่
ผมสิงห์ 307 นะครับผม
โอเค วันนี้เราจะได้ผลไม้อะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับอาข่าคลิปรับคำวันนี้เราก็จะมาเสนอคำว่า
ภาษา
ไป ก็คือเอียนะครับ เอีย อีกหนึ่งรอบนะครับ ไป เอียนะครับ โอเค ไป โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้เจอของกินอีกหนึ่งอย่างนะครับ อันนี้มันเป็นยอดแบบอ่อนๆนะครับ นี่ครับ ยอดอันนี้สามารถกินได้นะครับ มันจะเปรี้ยวๆนะครับเนี่ย มันเป็นยอด มันเป็นของเถาวัลย์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูนะครับ นี่นะครับ อื้อหือ อื้อหือ เปรี้ยวมาก
ว่ามันเป็นอันเดียวกัน
เดี๋ยวเราจะลองให้ทีมงานชิมดูนะครับ เอาทีมงาน ชิมดู ชิมดู
ว่ามันเป็นต้นเดียวกัน เนี่ย ลูกมันก็อยู่นี่เนี่ย ไม่เห็นแล้วเนี่ย
อื้อหือ โคตรเปรี้ยวเลย เดี๋ยวให้ลองให้ทีมงานชิมดูครับ ทีมงาน
ตอนเด็กๆเก็บกินทุกวัน
เปรี้ยวมากครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปหาผลไม้กันต่อครับ โอเค ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เจอผลไม้อีกหนึ่งชนิดนะครับ แต่ผลไม้นี้ยังไม่สุกนะครับ เดี๋ยวเราตามมาดู
แต่กูเจอใบไม้ที่กินได้
นี่ครับ ผลไม้ชนิดนี้ อันนี้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ แต่ภาษาอาข่าผมนะครับ เขาเรียกว่าโลชื่อนะครับ โลชื่อ ภาษา ไม่ใช่ ผลไม้นี้นะครับ ยังไม่สุกนะครับ ถ้าสุกนี่มันจะเป็นดำๆ ใหญ่ๆนะครับ มันจะนุ่มๆนะครับ แต่ถ้าแห้งๆ แห้งว่ะ ถ้ายังไม่สุกนะครับ ก็กินได้เหมือนกันนะครับเนี่ย เพียงแต่ว่ายังไม่ค่อยอร่อยนะครับ เต็มต้นเลยนะครับเนี่ย โห เยอะมากเลยครับ ถ้าสุกนะครับ แบบเราเด็ดอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย ถ้าสุกแล้วมันจะเป็นดำๆใช่ไหมครับ ตรงนี้ เราก็สามารถเอาใส่ปากอย่างนี้ก็ลูดได้เลยนะครับ มันจะอร่อยมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปตามหาผลไม้อีกชนิดอื่นอีกนะครับ โอเค ไป นี่นะครับ นี่ก็เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้นะครับ เวลามันสุกนะครับ มันจะเป็นลูกสีเหลืองๆนะครับ แต่อันนี้ยังไม่สุกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูนะครับนี่ อื้อหือ ทำไมวันนี้เจอแต่ลูกเปรี้ยวๆ ถ้าสุกนะมันจะไม่เปรี้ยวนะครับ อันนี้เปรี้ยวมาก อันนี้ภาษาอาข่านะครับ เรียกว่าอะพิลาคอนะครับ อันนี้จะเป็นลูกเล็กนะครับ ถ้าลูกใหญ่ๆนี่จะใหญ่อย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปตามหาลูกผลไม้อย่างอื่นกันครับ
ปักส้มบอก
นี่นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นอีกผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ไม่สามารถกินได้นะครับ เวลาเข้าป่าหรือเจอในป่านะครับ อย่าไปกินนะครับเนี่ย มันจะอันตรายต่อร่างกายนะครับ
เจอรัง
อันนี้ตกไว้นะครับนี่
เจอรังแตนด้วย ผมไม่ได้
โอ้ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้เจอผลไม้ที่เขาเรียกว่าหมกแคลนะครับ หมกแคลได้อยู่สูงมากนะครับ เดี๋ยวเรา ตอนนี้เราก็กำลังจะลงไปตัดไม้ไผ่นะครับ เราจะไปตัดไม้ไผ่ก่อน ยาวๆเลย เพราะว่าจะไปเก็บนะครับ ถ้าขึ้นต้นไม้เนี่ยมันจะอันตรายนะครับ เพราะว่าตัวเราก็น้ำหนักน้อยๆนะครับ เดี๋ยวถ้าขึ้นไปแล้วไม้มันหักนะครับ เดี๋ยวมันก็จะหักไป เดี๋ยวเราจะตัดไม้ไผ่กัน ไป เดี๋ยวเราก็จะตัดไม้ไผ่นี่นะครับ ไอ้ยาวๆนี่นะครับ หรือว่าตัดไอ้ที่มันอันนี้ดี ที่ยังไม่แห้ง ถ้ายังไม่แห้งนี่มันหนักหรือเปล่า
นี่มันเบาอยู่แล้ว
มันเบาอยู่แล้วใช่ไหม นี่เดี๋ยวเราก็ตักไอ้ที่ไม่แห้งก็ได้นะครับ ตักไอ้ที่มันหนุ่มๆก็ได้นะครับ โอเค โอเคเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้ทำง่ามนะครับ นี่ อันนี้คือง่าม อันนี้เอาไว้ใช้เสียบที่ก้างมันแล้วก็หมุนตึ๊ดอย่างนี้นะครับ ให้มันหัก เดี๋ยวเราจะไปลองไปหมุนดู เดี๋ยวต้องเดินดึงไปจากฝั่งนี้นะ โอ้ เออ
มันตีละ
อะไร มาเดี๋ยวที่เหลือบัวไปทำไม
อ่า บ่พอแล้วบ่ทำมาแล้วสิได้
บัว
เพราะ แล้วเก็บแค่แล้ว
ดีดิ เอาได้แล้วได้แล้ว
ระวัง
โอเคครับนี่ครับ
แล้วขอช่วยดู
ผลไม้ เห็นไหมครับนะครับลูกเสียงแดงๆครับ เฮ้ยตกแล้วตกแล้วตกแล้วโอ้ติด
เออก็ใคร
ติดครับติด เห็นไหมครับ ติดสองรอบว่ากว่าจะตกลงมาข้างล่าง เห็นไหมครับลูกแดงๆที่ติดไว้นั่นนะครับ เขาเรียกว่าหมอกคอแลครับหมอกคอแลภาษาขานะครับ มาเดี๋ยวโต โอ้ย โอ้โหตกเป็นลูกเลย อยากได้ทั้งพวงนะ
ไม่ได้นะครับไม่ได้
หมดหวังแล้วครับ โอเคโอเค นี่ครับ มัน ไม่ได้เป็นพวงนะครับ
ไม่ได้ละได้แค่นี้แหละ
คนเก็บ
บาแก้วนะ
นี่ครับ ลูกมันก็จะประมาณนี้ นี่ครับ
กระโดดวะ
แล้วก็เสียไปก่อน
อันนี้ลูกมันไม่ค่อยสุกนะครับ จะเป็นเขียวๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองมาแกะกินให้ดูนะครับ
นี่ลูกแดงๆอ่ะ
เอากิน
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะลองมาชิมดูนะครับ เมื่อกี้ได้เป็นพวงนะครับมันเมื่อกี้ติดแล้วก็ตีตกหมดแล้วนะมันเก็บยากมากครับ นี่ครับข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่
อายุเปิ้ลนั่นนะหา อายปันนะฮะไง
ไม่เปรี้ยวครับ
ไม่เปรี้ยวเลย
<laughs> จ้างกล้องน้ำลายแตกครับทุกคน <laughs> ถ้าได้จิ้มพริกหนึ่งทีนะครับ รู้เลยครับสวรรค์มีจริงครับ
นรกไหม
อย่าเปิดหัดยัง
ลืมตาไม่ไหวแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเราก็จะไปตามหาผลไม้ ชนิดอื่นนะครับ โอเคไป โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้มาเจอมะไฟนะครับ อันนี้ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับที่อยู่บนดอยตอนนี้ก็มีลูกเต็มต้นนะครับมีจำนวนมากนะครับช่วงนี้ก็ยังไม่สุกนะครับตอนนี้เดี๋ยวรอให้มันสุกก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมดูนะครับว่ามันจะเปรี้ยวหรือจะหวานนะครับ ทั้งวันนะครับวันนี้เราได้หาผลไม้มาเปรี้ยวทุกต้นครับ <laughs> โอเคนี่นะครับข้างในมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูนะครับ
กูเรื่องเงี้ยเปิดดีจำเหรอ
เอาไปจิ้มร้อยล้านร้อยล้าน
ไม่เปรี้ยวครับทุกคน
กูเปรี้ยว
เอา
เอากูเปรี้ยวกูไม่ไหว เดี๋ยวมันอร่อยนะครับทุกคน
อายกอดีจำ
ชิมดูครับ
รอต้องรอให้มันสุกก่อนครับผมเปรี้ยวจริงครับ
มา อายกอดีจำ
ไม่ใช่เหล้าขาว โอเค
ถ้าได้จิ้มพริกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้รู้ครับว่ามีจริงครับอะไรมีจริง โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเราจะมาทำอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บายบาย